ไปถ่ายไว้หมดเลยเออ
อัดวิดีโอเลย
รถรถเขามันก็ต้องมีทะเบียนเนี่ย
อืมมันไม่ชัด
โอ้โหย โอ้ยมันดูดูได้หมดแหละดูรถเช็ครถรู้เลย
มีรถมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมาทางพวกยังไปมันวิ่งไปนู่นแล้วมันเลี้ยวกลับมามา ตอนมาจากทางนู้นเลยอะไรมามันก็เห็นกันตอนนี้มันตาชูไปตรงนี้
เออ
ตั้งใจมาเอาเลย
มันตามมาเลย
แล้วมันก็มา
ตามมีติดมาเลย
แต่ติ๋มก็มาจากบ้านโดยตรงเลยเหรอ เออก็มาจากบ้านไม่ได้ไปไหน ติ๋มก็ออกมาจากบ้านคนเดียวเองไม่ได้ไปไหนเลยล่ะ
เนี่ยมาใกล้แล้วเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็เข้ามานานแล้วไงเข้ามาในร้านนานแล้วเป็นไม่ไม่ไม่มีกระเป๋าแล้วตรงนั้นเดินออกไปเออก็เดินออกไปแล้วถึงเขาก็ พอจะถึงเขาหยิบนี่หยิบสปอนเซอร์เขาก็ออกอะไรออกมา
ผมไม่รู้ ไอ้ชายแล้วคันนั้นวิ่งสีอะไรนะ
ใช่แล้ว มันต้องมาจากฝั่งนี้
มันไปทางนี้
แล้วมันเลี้ยว
มันมาสองรอบเหรอ
พักใหญ่ พักใหญ่แล้วเราเข้ามาพักแล้ว
มัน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 วิ่งผ่านไปมันเห็นได้ไข่เลยนะ
อืม
มันมันมาคน
มันตามมันมัน
มันมา
ตามมา
มันไม่น่าตามมันตามมามันต้องถึงแล้วดิ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
นี่นะ
เห็นป่ะเนี่ย
มาแล้ว
นี่
เนี่ยเห็นป่ะนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
โอ้
เออ
จอดรถเลยวิ่งมามันเห็นมันตั้งอยู่แล้วอ๋อตามรอบที่สอง
เออ เออ
เราออกไปพอดี เรานึกว่ามันมาเติมตังค์
เออจะถึงออกมาพอดี
ตำรวจซูมเห็นทะเบียน
เห็นหมด
ถ้าซูมอ่ะ ท่านน่ะเห็นหมดเลยน่ะ
เออเห็นเห็นเห็นเออเห็นเห็นเห็น
นี่ไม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 ่ยากอย่างนี้จับง่ายเพราะว่ามันทะเบียนรถที่มันขี่น่ะรู้ทันทีเลย
อ่า เพราะเห็นรู้เลยเพราะเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งทะเบียนรถ
โอ้ยอย่างนี้จับง่าย จับง่าย
อย่างเงี้ยมันเหมือนมันตั้งใจมาเอานะ
เออเนี่ย
เนี่ย
คือว่ามันต้องจอดอยู่แถวแถวเนี้ยไม่ตามหรอก
อืม
อยู่แถวนี้แหละ
ใช่ป่ะถ้าพอพอที่มันมาแป๊บเดียว
มันรอคนมาซื้อของไงเนี่ย รอคนมาซื้อของอ่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอะไร